เอาละครับกราบที่ผมมาพบแล้วผมระดับวิจัยระบบคัดลอกภาษานะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ พระเจ้าอากิบะคือหนึ่งในสามสิ่งมีชีวิตที่แข็งที่สุดภายในอาณาจักรเทียนดินซึ่งเขานั้นทรงพลังมากกว่าพระเจ้าเทียนเฟิงและตำแหน่งของเขาก็สูงมากกว่าซึ่งทางพระเจ้าเทียนเฟิงและผู้นำของพระราชวังไตรภพไม่กล้าที่อวดดีต่อหน้าพระเจ้ากีบะในฐานะที่เป็นถึงขอบเขตระดับบรรดาพวกเจ้าจึงทำการต่อสู้ภายในอาณาจักรเทียนดินแห่งนี้พระเจ้ากีบะได้ทำการสอบถามและพนันไม่รับอนุญาตทำการต่อสู้ตามต้องการภายในอาณาจักรเทียนดินไม่เช่นนั้นถ้าหากพวกเขาไม่สนใจกฎเกณฑ์ดังกล่าวในตอนที่อาณาจักรเทียนดินยกระดับไปอยู่ในเขตเดียวกับอาณาจักรจวนจีในอดีตภายในสักวันหนึ่งอาณาจักรเทียนดินแห่งนี้ก็อาจจะทำลายเหมือนกับอาณาจักรจวนจีและกลายเป็นหุบเขาเทียนดินไปแทนและในฐานะหนึ่งในสามของสิ่งมีชีวิตระดับบรรดาที่เก่าแก่ที่สุดภายในอาณาจักรเทียนดินแลเป็นเรื่องปกติที่พระเจ้ากีบะไม่ต้องการจะเห็นฉากดังกล่าวพระเจ้ากีบะพระเจ้าเทียนเฟิงนานจะทำการสังหารขอบเขตผู้จงโคพันขั้นหนึ่งของข้าไปถึงสิบสามคนและยังสังหารบุตรแห่งความเป่าของข้าอีกด้วยผู้นำของพระราชวังไตรภพได้ทำการกล่าวออกมาแต่พระเจ้าเทียนเฟิงก็ได้ตอบกลับว่าเหตุผลมันก็เป็นเพราะพระราชวังไตรภพนั้นเป็นคนเปิดฉากโจมตีพวกเราก่อนข้าก็แค่ทำการแก้แค้นลืมมันไปเถอะก็รู้เรื่องของพระเจ้าทั้งหมดแล้วแม้ว่าเรื่องราวมันจะมาถึงจุดนี้แล้วแต่ข้าก็ไม่สนใจว่าพวกเจ้าจะมีความเกลียดชังกันอย่างไรแต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผ่านพวกมันไปทั้งหมดซะและสำหรับสงครามของพวกเจ้ายุติมันได้แล้วไม่เช่นนั้นผลกระทบทั้งหมดมันจะยิ่งใหญ่จนเกินไปพระเจ้าเกบะทำการออกคำสั่งซึ่งผู้นำพระราชวังไตรภพไม่เต็มใจเล็กน้อยแต่เขานั้นก็ต้องทำการยอมรับได้ขอรับขอไม่กล้าที่จะไม่เห็นด้วยไม่เช่นนั้นพระเจ้ากีบะเพียงแค่คนเดียวก็มีพลังมากพอแล้วที่จะสังหารเขาและตอนนี้เขาได้กลายเป็นระดับอนันต์เป็นที่เราไปแล้วซึ่งเขาเกือบอยู่ในจุดสูงสุดทะเลต้นกำเนิดแล้วดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการที่จะตกตาและเป็นเรื่องปกติที่พระเจ้าเทียนเฟิงก็จะเห็นด้วยในเวลานี้เขาต้องการที่จะยุติสงครามเพราะเขานั้นมีความสุขไปอย่างมากที่พระราชวังไตรภพนั้นประสบกับการสูญเสียอย่างหนักในเหตุการณ์ครั้งนี้ส่วนการที่เขาจะทำการโจมตีพระราชวังไตรภพภายในอนาคตหรือไม่นานเขาเองก็จะไม่ทำเช่นนั้นเพราะไม่เช่นนั้นแล้วพระเจ้าเกบาก็คงจะไม่มีทางที่จะปล่อยเขาไปอย่างแน่นอนนรกจินเหอนิกายเพิงหายและขอบเขตผู้ดงโฮพาจากพระราชวังไตรภพต่างได้รับข้อมูลอย่างรวดเร็วและรู้ว่าสงครามพวกเขานั้นได้จบลงแล้วดังนั้นขอบเขตผู้จงโฮพาจากนิกายเพิงหายจึงได้เดินทางออกจากโลกจินเหอทีละคนเพื่อกลับสู่อาณาจักรเทียนหลินพวกเขาจะต้องกลับไปที่นิกายเพิงหายเพื่อทำการส่งภารกิจที่พวกเขาได้รับมาเพื่อที่จะได้รับคะแนนสะสมจำนวนมากและเย่เทียนก็เดินทางมาส่งภารกิจเช่นกันในคราวนี้เย่เทียนได้ทำการสังหารขอบเขตผู้จงโคพันจำนวนมากของพระราชวังได้พบรวมถึงขอบเขตผู้จงโคพันอันดับสามอีกหลายคนซึ่งการสังหารขอบเขตผู้จงโคพันอันดับสามหนึ่งคนนั้นได้รับคะแนนสมทบประมาณ หนึ่งพัน ล้านคะแนนบวกกับขอบเขตผู้จงโคพันคนอื่นเขานั้นจะรับคะแนนสมทบมากมายและในท้ายสุดแล้วเย่เทียนก็ได้รับคะแนนสมทบมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่นล้านคะแนนอาจจะกล่าวได้ว่าตอนนี้เย่เทียนแทบจะไม่ขาดแคลนคะแนนสมทบเลยซึ่งมันเพียงพอแล้วที่เขาจะสามารถซื้อทรัพยากรได้จำนวนนับไม่ถ้วนและไม่นานหลังจากที่เย่เทียนเดินทางกลับมาผู้นำของนิกายเบิงหานพระเจ้าเทียนเฟิงคนปัจจุบันก็ทำการเชิญเย่เทียนเข้าพบผู้นำของนิกายเบิงหานทำการเรียกข้าอย่างนั้นเลยเย่เทียนรู้สึกสับสนเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามเขานั้นก็ต้องไปอยู่ดีดังนั้นในไม่ช้าเย่เทียนจึงได้พบกับพระเจ้าเทียนเฟิงคาราวะท่านผู้นำเย่เทียนได้กล่าวมาด้วยความเคารพพระเจ้าเทียนเฟิงที่ยังมองไปที่เย่เทียนและได้กล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มว่าเย่เทียนเจ้าเก่งไปอย่างมากข้าได้ยินมาว่าเจ้านั้นได้ทำการต่อสู้กับโลโกบุตรแห่งห้องป่าที่อยู่ภายในพระราชวังได้พบข้าไม่รู้ว่าเจ้านั้นต้องการจะกลายเป็นบุตรของห้องป่าหรือไม่เย่เทียนได้ทำการกล่าวตอบกลับอย่างรวดเร็วท่านผู้นำไม่รู้อะไรมากนักเกี่ยวกับบุตรแห่งห้องป่าแต่ข้าจะไม่รู้ว่าจะตอบคำถามนี้อย่างไรเป็นอย่างนี้นี่เองพระเจ้าเทียนเฟิงสามารถระบุได้ว่าขอบเขตผู้จงโคพันหลายคนนั้นไม่เข้าใจว่าบุตรแห่งห้องป่านั้นคืออะไรหรือว่ามันเป็นเพียงแค่ชายจาที่เป็นบุตรแห่งห้องป่าเท่านั้นดังนั้นเขาจึงได้กล่าวอธิบายว่าตำแหน่งบุตรแห่งห้องป่านั้นมันไม่รับการทดสอบโดยกองกำลังของพวกเราแต่มันจะเป็นการดำเนินการโดยห้องโถงต้นกำเนิดแห่งห้องป่าและจากคำบรรยายของพระเจ้าเทียนเฟิงในสุดเย่เทียนก็สามารถเข้าใจได้ปรากฏว่ามันมีสถานที่ได้รับภายในทะเลต้นกำเนิดที่แห่งนั้นมันทั้งงดงามและไร้เทียมกันมันนั้นมีชื่อว่าห้องโถงต้นกำเนิดแห่งห้องป่าและบุตรแห่งห้องป่านั้นก็คือการทดสอบผู้ตนของห้องโถงต้นกำเนิดแห่งห้องป่าและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลายเป็นบุตรของห้องป่าคุณนั้นก็จะรับผลประโยชน์มากมายและในเวลานี้พระเจ้าเทียนเฟิงก็ได้กล่าวขึ้นมาอีกครั้งว่าทะเลต้นกำเนิดนั้นมีขนาดใหญ่เป็นอย่างมากไม่เพียงแต่มันจะมีโลกนิรันดร์เพียงแค่แห่งเดียวเท่านั้นอย่างเช่นจากเทียนดินแต่มันจะรวมถึงโลกนิรันดร์อื่นๆอีกด้วยซึ่งมันมีบุตรของห้องป่ามากมายในโลกนิรันดร์เหล่านี้แต่ห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่านั้นไม่ได้สนใจทางในการติดต่อกับโลกนิรันดร์ทุกโลกและเมื่อไรก็ตามที่เจ้าสามารถกลายเป็นบุตรของห้องป่าได้เจ้าก็สามารถเดินทางไปโลกนิรันดร์อื่นๆผ่านห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าภายในอนาคตได้ซึ่งมันจะสามารถช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางได้เป็นจำนวนมากและยิ่งไปกว่านั้นมันยังมีประโยชน์อีกมากมายเพียงแต่เจ้าจะต้องกลายเป็นบุตรของห้องป่าเท่านั้นเจ้าถึงจะมีคุณสมบัติที่จะร่วมรู้ถึงสมบัติดังกล่าวข้าต้องการที่จะทดสอบแต่มันไม่ใช่ตอนนี้เย่เทียนได้กล่าวมาว่าข้าเพิ่งจากยกระดับเข้าสู่ขอบเขตระดับที่สามในขอบเขตผู้จงโคพันเมื่อไม่นานมานี้เองมันนั้นจะมีช่องว่างในการยกระดับอีกมากมายแต่หากข้าเข้าร่วมการทดสอบในครั้งนี้ มันก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าข้าจะสามารถกลายเป็นบุตรแห่งว่างเปล่าได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้สิถ้าหากเจ้าต้องการจะเข้าร่วมการทดสอบก็เดินทางมาข้าในเวลานั้นก็แล้วกันพระเจ้าเทียนเพิงได้ทำการตัดสินใจขอบคุณท่านผู้นำเย่เทียนได้กล่าวขอบคุณออกมาหลังจากนั้นเย่เทียนก็เดินทางออกจากนิกายเพิงหายและในปีต่อมาเย่เทียนก็เริ่มทำการฝึกฝนอย่างหนักโดยมุ่งเน้นไปที่การยกระดับขอบเขตการเพาะของเขานั้นไปถึงระดับเยี่ยมการของขอบเขตผู้จงโคพันระดับสามจากนั้นเขาก็จะทำการเข้าร่วมกับการทดสอบบุตรของข้องป่านั่นเองและเมื่อเวลาผ่านไปเย่เทียนยังได้สร้างทักษะบาชนผู้จงโคพันขึ้นมาแม้มันจะไม่สามารถยกระดับความแข็งแกร่งของเขาได้มากนักแต่มันก็สามารถช่วยได้อย่างมากและเย่เทียนยังได้ซื้อทรัพยากรล้ำค่ามากมายเพื่อช่วยเขาในการฝึกฝนหมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักพังเพื่อที่ร่างกายหลักของเขานั้นจะสามารถฝึกฝนทักษะดังกล่าวโดยไม่รับความเสียหายใดๆและทำให้ทักษะดังกล่าวนั้นอยู่ในขอบเขตความสมบูรณ์แบบหลังจากที่ความแข็งแกร่งของเขาแข็งแกร่งขึ้นแล้วทรัพยากรที่จำเป็นในการควบคุมร่างกายทารกของเขานั้นก็ได้เพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัวแต่ในความเป็นจริงแล้วเขาไม่จำเป็นจะต้องใช้ทรัพยากรใดๆเพราะเขาได้รับการช่วยเหลือจากทะเลต้นกำเนิดเย่เทียนไม่รู้เรื่องนี้จนกระทั่งหลังจากที่เขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตของทะเลต้นกำเนิดเขานั้นสามารถทำการควบคุมร่างกายทารกของเขาได้เป็นจำนวนนับไม่ถ้วนโดยที่เขาไม่จำเป็นจะใช้ใจใดๆซึ่งเขาไม่รู้ว่าพลังงานนั้นมาจากไหนแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าพลังงานดังกล่าวนั้นมาจากแหล่งพลังงานต้นกำเนิดภายในทะเลต้นกำเนิดนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ความแข็งแกร่งของเขาแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแม้ว่าร่างกายทารกของเขาสามารถดึงพลังงานจากทะเลต้นกำเนิดมาใช้ได้แต่มันก็ไม่สามารถถูกความแน่นขึ้นมาได้ในทันทีมันนั้นยังต้องการทรัพยากรบางอย่างเพื่อช่วยเหลือในการความแน่นดูดีแต่ก็แน่นอนว่าถ้าหากเปรียบเทียบกับเขตผู้จงโคบาลคนอื่นที่มีร่างบาตานพิเศษราคาที่เขียนจะต้องจ่ายนั้นมันน้อยไปอย่างมากถ้าหากเทียบกับพวกเขาขอบเขตผู้จงโคบาลคนอื่นที่มีร่างบาตานพิเศษเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างบาตานของพวกเขาร่วงโรยตัวตนหลักของพวกเขาก็จะได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงและต้องใช้เวลาหลายปีในการฟื้นฟูและยังต้องใช้ราคามหาศาลในการควบแน่นร่างอวตารขึ้นมาอีกครั้งและการควบแน่นแต่ละครั้งนั้นก็เพียงพอที่จะยกระดับความแข็งแกร่งของตัวเองได้เป็นอย่างมากและแล้วโดยไม่รู้ตัวจึงทำให้ความมืดก็ได้ผ่านพ้นหายนะครั้งใดมานับร้อยครั้งและในวันนี้หมื่นต้นกำเนิดหวนคืนสู่ซากปรักพังของเดเทียในสุดมันก็ได้มาถึงระดับที่สี่ในขอบเขตความสมบูรณ์แบบได้สำเร็จและขอบเขตการเพาะของเดทีก็ได้มาถึงระดับเยี่ยมการในขอบเขตผู้จงโคระดับที่สามเป็นที่ไปแรกถ้าหากเปรียบเทียบกันในอดีตความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นแข็งแกร่งขึ้นมาเป็นอย่างมากถ้าหากเขาทำการต่อสู้กับโรโกอีกครั้งเขาจะสามารถชนะโรโกได้อย่างง่ายดายแต่การที่เขาจะสามารถสังหารโรโกได้นั้นมันค่อนข้างที่ยากอยู่ดีเพราะท้ายสุดแล้วพวกเขายังอยู่ในเขตผู้จงโคระดับที่สามเช่นเดียวกันเว้นแต่ว่าความแข็งแกร่งของทั้งสองฝ่ายนั้นมันจะแตกต่างกันมากเกินไป ซึ่งเขาจะสามารถสังหารอีกฝ่ายได้อย่างแน่นอนแม้ว่าก่อนหน้านี้เย่เทียนจะสามารถสังหารขอบเขตผู้จงโคบระดับสามคนอื่นได้แต่มันก็เป็นเพราะขอบเขตผู้จงโคบระดับสามเหล่านั้นมันอ่อนแอมากเกินไปแต่ถ้าหากเขาต้องการที่จะสังหารขอบเขตผู้จงโคบระดับสูงที่เป็นระดับต้นภายในจากเทียนดินมันนั้นเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากที่เขาจะสามารถสังหารขอบเขตผู้จงโคบระดับสามเหล่านั้นได้ถึงเวลาที่เราจะต้องกลายเป็นบุตรของข้องเป่าแล้วเย่เทียนในคิดกับตัวเองดังนั้นเขาจะได้เดินทางไปที่นิกายเทพงหายภายในอาณาจักรเทียนดินโดยร่างคารอกของเย่เทียนเพื่อพบกับพระเจ้าเทียนเฟิงเลยเมื่อเขาได้พบกับพระเจ้าเทียนเฟิงพระเจ้าเทียนเฟิงก็ได้มอบโทเค็นให้กับเย่เทียนเย่เทียนโทเค็นนี้เป็นสมบัติที่สามารถทำให้เจ้าเดินทางไปที่ห้องโถงต้นกำเนิดของข้องเป่าต้าเมื่อเช่นนั้นจะหากเจ้าเดินทางโดยการบินไปที่ห้องโถงต้นกำเนิดของข้องเป่าแล้วก็ข้าเกรงว่ามันนั้นจะใช้เวลานานเกินไปแต่ด้วยโทเค็นดังกล่าวนี้ก็จะสามารถเข้าสู่ห้องโถงต้นกำเนิดของข้องป่าได้ในทันทีพระเจ้าเทียนเฟิงได้กล่าวที่ป่าจากนั้นเย่เทียนก็รับโทเค็นกลับมาและได้กล่าวขอบคุณออกไปว่าขอบคุณขอรับท่านผู้นำจากนั้นเย่เทียนก็ทำการขัดเกลาโทเค็นดังกล่าวและเปิดใช้งานมาในทันทีปุ้มพลังมิติอันเหนือจินตนาการได้ห่อหุ้มร่างกายของเย่เทียนเอาไปจากนั้นมันก็ทุทอตัวทาเรต้นกำเนิดอย่างไร้ขีดจำกัดและพาเย่เทียนมาถึงวิหารอันงดงามที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้และนี่ก็คือห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่านั่นเองและเมื่อเขาเข้ามาที่ห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าเสียงอันไพเราะก็ได้ดังขึ้นมาภายในจิตวิญญาณของเย่ทีผู้เข้าร่วมการทดสอบจะต้องการที่จะทดสอบกลายเป็นบุตรของห้องป่าหรือไม่และเย่เทียนจึงได้ตอบกลับว่าใช่ขอรับและในเวลานี้เสียงนั้นก็ยังคงกล่าวต่อไปว่าเจ้ากำลังจะเข้าสู่การทดสอบของห้องโถงต้นกำเนิดของห้องเป่าแล้วผู้เหมือนจะต้องผ่านชั้นที่หนึ่งของหอคอยต้นกำเนิดของห้องป่าเพื่อรับตำแหน่งบุตรของห้องป่าและถ้าหากเจ้าผ่านที่สองของหอคอยต้นกำเนิดของห้องป่าเจ้านั้นก็จะรับตำแหน่งราชาของห้องป่าและถ้าหากเจ้าผ่านที่สามของหอคอยต้นกำเนิดของห้องป่าเจ้านั้นก็จะรับตำแหน่งจ่าพัดแห่งห้องป่าอะไรนะมันมีชื่ออื่นนอกจากบุตรของห้องป่าด้วยเหรอทำไมเขาไม่เคยยินเกี่ยวกับเรื่องดีหรือบางทีพระเจ้าเทียนเฟิงก็อาจจะบอกเขาก็เป็นไปได้ไม่หรือไม่มีความเป็นไปได้ที่เขาเองก็ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะบางทีอาจจะไม่มีผู้ตนคนใดมาทำสำเร็จได้เลยแต่เนื่องจากมันไม่มีใครประสบความสำเร็จพระเจ้าเทียนเฟิงจึงไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับมันตุ้มเย่ที่ได้สุกส่งไปชั้นหนึ่งหอคอยข้องป่าโดยห้องโถงต้นกำเนิดของข้องป่าและในไม่ช้าเย่เทียนก็ได้พบกับศัตรูของเขามันมีสัตว์ร้ายหายนะจำนวนมากตัวขึ้นในที่แห่งนี้ซึ่งพวกมันทั้งหมดนั้นแต่ก็เป็นสัตว์ร้ายหายนะที่เทียบได้กับขอบเขตผู้จงโคบระดับสามทั่วไปซึ่งสัตว์ร้ายหายนะดังกล่าวนั้นอ่อนแอไปอย่างมากแม้แต่ขอบเขตผู้จงโคบระดับสามทั่วไปของกอรังดาเวตานก็สามารถสังหารพวกมันได้อย่างง่ายดายดังนั้นไม่จำเป็นจะพูดถึงเย่ทีแต่อย่างไรก็ตามจำนวนของพวกมันนั้นมีจำนวนมากมีจำนวนมากกว่าหลายหมื่นตนดังนั้นไม่มีทางที่ขอบเขตผู้จงโคบระดับทั่วไปจะสามารถต่อกรกับสัตว์ร้ายหายนะมากมายขนาดนี้ได้ ไม่น่าไปเจอเลยที่การกลายเป็นบุตรของว่างเปล่านั้นเป็นเรื่องยากไปอย่างมากและมีขอบเขตผู้จงโคพันดับสามเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถทำได้เย่เทียนได้กล่าวอุทานออกมาได้เวลาสังหารแล้วเย่เทียนได้ทำการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพื่อทำการสังหารสัตว์ร้ายหายนะตอนนี้ทีละตัวแต่มันก็มีสัตว์ร้ายหายนะจำนวนมากที่พุ่งเข้ามาเรื่อยๆดังนั้นเย่เทียนจำเป็นต้องใช้ทักษะการป้องกันในขอบเขตผู้จงโคพันดิเซมเบอร์และใช้ความได้เปรียบด้านความเร็วเพื่อทำการเพิ่มระดับพลังโจมตีของทักษะมารชนผู้จงโคพันประเภทความเร็วอาจจะกล่าวได้ว่าถ้าหากขอบเขตผู้จงโคพันดับสามคนใดมีข้อพ้องมาเป็นหนอแม้ว่าความแข็งแกร่งพวกเขานั้นจะแข็งแกร่งไปอย่างมากแต่เย่เทียนก็เก่งว่าการที่พวกเขาจะสามารถผ่านการประเมินดังกล่าวนั้นไปได้ยากไปอย่างมากซึ่งความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นแข็งแกร่งกว่าโรโกไปอย่างมากแต่โรโกนั้นก็สามารถผ่านชั้นที่หนึ่งของหอคอยว่างเปล่าไปได้และได้กลายเป็นบุตรของว่างเปล่าไปดังนั้นเย่เทียนจะสามารถผ่านชั้นที่หนึ่งของหอคอยว่างเปล่าไปได้และมันก็เป็นเรื่องง่ายไปอย่างมากและเมื่อเวลาผ่านไปสัตว์ร้ายหายนะทั้งหมดบนชั้นที่หนึ่งก็ได้ถูกสังหารลงแต่เย่เทียนก็ได้พบว่าสัตว์ร้ายหายนะที่ถูกเขาสังหารนั้นมันไม่ได้ดอกเลือดหายนะกระดูกหายนะและคิดต้นกำเนิดมันก็แปลว่าสัตว์ร้ายหายนะเหล่านี้เป็นเพียงแค่แหล่งพลังงานที่สร้างขึ้นโดยห้องโถงต้นกำเนิดของว่างเปล่าเท่านั้นจะเห็นได้ชัดว่าห้องโถงต้นกำเนิดของว่างเปล่านั้นมีวิธีการในการสร้างสัตว์ร้ายหายนะขึ้นมาและคงจะใช้เลือดหายนะกระดูกหายนะและคิดต้นกำเนิดเพื่อสร้างสัตว์ร้ายหายนะขึ้นมาเป็นจำนวนมากและใช้มันในการวนเวียนต่อสู้ต่อไปไม่เช่นนั้นถ้าหากผู้จงโคพันจำนวนมากก็มาทำการทดสอบมันจะมีสัตว์ร้ายหายนะมากมายภายในห้องโถงต้นกำเนิดของว่างเปล่าให้ผู้ทดสอบนั้นทำการสังหารได้อย่างไรผู้ประเมินผ่านการทดสอบแล้วท่านได้ผ่านชั้นที่หนึ่งของหอคอยว่างเปล่าได้รับฉายาว่าบุตรของว่างเปล่าท่านต้องการจะประเมินชั้นที่สองต่อหรือไม่ต่อหรือเย่เทียนได้ทำการตอบกลับนอกจากนี้เขานั้นจะต้องการทราบว่าการประเมินระดับที่สองของหอคอยว่างเปล่านั้นยากเพียงใดและเหตุใดจนถึงขนาดนี้มันถึงไม่มีขอบเขตผู้จงโคพันคนใดที่ผ่านการประเมินระดับที่สองและกลายเป็นราชาของว่างเปล่าได้เย่เทียนถูกขึ้นแต่เพียงชั้นที่สองของหอคอยว่างเปล่าและในไม่ช้าเย่เทียนก็ได้พบเห็นกับศัตรูคู่ต่อสู้เป็นชั้นที่สองนี้ยังคงเป็นสัตว์ร้ายหายนะอยู่ดีแต่จะเห็นได้ชัดว่ามันนั้นไม่ใช่สัตว์ร้ายหายนะระดับทั่วไปจากมุมมองออร่าแล้วมันนั้นคงอยู่ในขอบเขตผู้จงโคพันระดับที่สามในระดับสูงสุดซึ่งความแข็งแกร่งของมันนั้นแข็งแกร่งมากกว่าสัตว์ร้ายหายนะของชั้นที่หนึ่งไปอย่างมากและยิ่งไปกว่านั้นจำนวนสัตว์ร้ายหายนะเป็นชั้นที่สองนั้นมันมีมากเกินไปเกินกว่าจำนวนสัตว์ร้ายหายนะเป็นชั้นที่หนึ่งไปอย่างมากจากนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นมาที่เย่เทียนพบว่าเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากสำหรับเขาที่จะสามารถสังหารสัตว์ร้ายหายนะเหล่านี้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวอย่างไรเขาก็จำเป็นจะใช้กลอุบายบางอย่างเพื่อทำการสังหารสัตว์ร้ายหายนะเหล่านี้แต่ด้วยการปิดล้อมของสัตว์ร้ายหายนะมากมายเขาจึงไม่สามารถสังหารสัตว์ร้ายหายนะจำนวนมากได้แม้ว่าจะใช้พลังทั้งหมดของเขาก็ตามหลังจากนั้นเย่เทียนค่อยๆค้นพบว่าพลังงานต้นกำเนิดของเขานั้นไม่ได้มีเพียงพอที่จะสามารถสังหารสัตว์ร้ายหายนะจำนวนมากมายขนาดนี้ได้ ดังนั้นในไม่ช้าเย่เทียนจึงได้ยอมรับความพ่ายแพ้เขาไม่สามารถผ่านระดับนี้ไปได้มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายไปอย่างมากและในเวลานี้เย่เทียนก็เข้าใจแล้วว่าทำไมขอบเขตผู้ดวงโคบอลคนอื่นจึงไม่สามารถกลายเป็นราชาของเป่าได้เพราะมันยากเกินไปที่จะผ่านการทดสอบดังกล่าวหลังจากที่ออกมาจากหอคอยห้องป่าเย่เทียนก็ถูกส่งมาที่ห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าและในเวลานี้ห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าก็ได้ส่งข้อมูลอย่างให้กับเย่เทียนเพื่อที่เขานั้นจะมีความมั่นใจมากขึ้นเกี่ยวกับห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าและผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าการใช้ห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าในการเดินทางนั้นเป็นเพียงแค่ข้อดีอย่างหนึ่งเท่านั้นเพราะเขานั้นสามารถใช้หอคอยห้องป่าเพื่อทำการทดสอบพลังต่อสู้ของเขาได้อีกด้วยและเขายังสามารถเข้าสู่หอคอยห้องป่าได้ครั้งแล้วครั้งเล่าแต่มันจำเป็นที่ต้องจ่ายด้วยค่าธรรมเนียมเล็กน้อยและค่าธรรมเนียมดังกล่าวนั้นก็คือคริสตัลกำเนิดนั่นเองไม่น่าแปลกใจเลยที่โลโกจะมีประสบการณ์การต่อสู้มากมายดูเหมือนว่าเขามักจะเข้าสู่หอคอยห้องป่าเพื่อทำการฝึกฝนนั่นเองเย่เทียนที่ทำการคาดเดานอกจากนี้จะมีเพียงแค่บุตรของห้องป่าเท่านั้นที่สามารถทำให้ใจอนุสาวรีย์ต้นกำเนิดของห้องป่าได้นี่นะคือโอกาสยิ่งใหญ่ที่สุดของห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าซึ่งแม้แต่ดาบันดาลก็ยังรู้สึกอิจฉาไปอย่างมากแต่ถ้าไม่ใช่บุตรของห้องป่าแม้แต่ผู้ตนดาบันดาลก็ไม่สามารถเข้าสู่ห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าเพื่อทำความเข้าใจอนุสาวรีย์ต้นกำเนิดของห้องป่าได้ซึ่งเวลาที่บุตรของห้องป่าจะสามารถทำความเข้าใจอนุสาวรีย์ต้นกำเนิดของห้องป่าได้นานมันก็มีเวลาจำกัดเช่นกันและจำเป็นจะต้องต่อคิวซึ่งมีเพียงราชาของเป่าเท่านั้นที่ไม่จำเป็นจะต้องต่อแถวบุตรแห่งว่างเปล่าสิบคนแต่สามารถทำความใจอนุสาวรีย์ต้นกำเนิดของว่างเปล่าได้ในเวลาหนึ่งแห่นะครั้งใดแต่แน่นอนว่าบุตรแห่งว่างเปล่านั้นก็ต้องจ่ายเงินเพื่อใช้งานเช่นกันซึ่งเงินที่ว่านั้นก็คือคะแนนของว่างเปล่าคะแนนของว่างเปล่านั้นจะไม่สามารถนำทรัพยากรมาแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนได้คะแนนของว่างเปล่านั้นจะสามารถได้รับจากช่องทางที่กำหนดไว้เท่านั้นหนึ่งก็คือการกลายเป็นราชาของป่าของห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าพวกเขาจะรับหนึ่งพันคะแนนอย่างที่สองก็คือการกลายเป็นจ่าพัดของห้องป่าพวกเขาจะรับคะแนนในหมื่นคะแนนอย่างที่สามก็คือการได้รับคะแนนจากบุตรของห้องป่าคนอื่นแต่โดยพื้นฐานแรกถ้าหากคุณต้องการได้รับคะแนนจำนวนมากคุณได้เพียงพึ่งพาภารกิจของห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าเท่านั้นวิญญาณสิบดีข้าต้องการดูรายการภารกิจของห้องโถงต้นกำเนิดของห้องป่าเย่เทียนได้ทำการสอบถามหลังจากนั้นเสียงอันงดงามของวิญญาณสิบดีก็ได้กล่าวอะไรบางอย่างเอาไว้ภารกิจการสังหารสิ่งมีชีวิตของทะเลต้นกำเนิดและกลืนกินพลังงานต้นกำเนิดเหล่านั้นเข้าไปมูลค่าหนึ่งแสนคะแนนภารกิจการค้นหาคริสตัลของป่าคริสตัลของป่าหนึ่งอันมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยคะแนนภารกิจควบแน่นร่างกายของป่าขึ้นมาคะแนนสามหมื่นคะแนนเย่เทียนที่ดูรายชื่อภารกิจก็รู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากแต่ภารกิจเหล่านี้มันยากจนเกินไปและมันก็มีภารกิจที่ง่ายแม้แต่น้อยเอาละครับจบแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเรามาชมกันตอนในตอนหน้าดีกว่านะครับว่าเหตุการณ์ขั้นต่อไปนั้นเย่เทียนเจออะไรกันแน่นะครับผม เอาละครับถ้าพลาดกันใดก็ขออภัยนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเลยครับของครับ